ออกมารัฐประหาร
ประกาศ
นี่คือข่าวที่ได้มา
ชัดเลย
เรามีความจำเป็นที่จะต้อง
พอ
ปกป้อง
พอมีคำว่าประกาศแล้วทุกคนดูตัวสะดุ้งเลยนะ
สวัสดิภาพของ มวลชนที่มาร่วมของเราเนี่ย
ครับก็นายธีรวัฒน์นะครับทำบัตรประจำตัวประชาชนหายนะครับผม
ไม่ให้มีอันตราย และ
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
ยืนยันในสันติวิธีอย่างถึงที่สุด
นายธีรวัฒน์โปรดมารับบัตรประจำตัวประชาชนข้างเวที
ก็คือพวกเรา จะไม่ต่อสู้ขัดขืนถ้าจะมาจับ
นะครับ
ขอให้มาตามกฎหมาย นั่นคือท่านต้องไปมีคำสั่งของศาลแพ่ง
ช่วงนี้ก็ ถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำพักผ่อนนอนหลับพูดคุยกับเพื่อนๆ
มาก่อน ถึงจะสามารถสลายการชุมนุมได้
มิตรสหายนะครับก็
ถ้ามีการสลายการชุมนุมในเวลากลางคืนนั่นมันคือขัดกับหลักการสลายการชุมนุมสากลอย่างแน่นอน
ลองแลกเปลี่ยนกันนะครับเตรียมตัวนะครับเพื่อพรุ่งนี้เราจะสู้ด้วยกันต่อ
ซึ่งรัฐบาลโดยเฉพาะประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคารพหลักสิทธิมนุษยชนอะไรเท่าไหร่ ในปีห้าสามการสลายการชุมนุมกลางคืนก็มันก็มีมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยการประกาศยุติเวทีนี้ชั่วคราว
บางบางกล้องข้างหลัง
แล้วไปตั้งเวทีใหม่ที่แยกราชประสงค์พรุ่งนี้ สี่โมงเย็นจึงเป็นทางออกที่ ทุกฝ่ายจะปลอดภัยร่วมกันทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้ามาก็มาพรุ่งนี้เช้านะครับไม่ได้ ไม่ได้มีการขัดขืนอะไรแล้วก็มวลชนที่พร้อมจะชุมนุมต่อเนี่ยก็เข้าไปปักหลักกลางเมืองคือกรุงเทพคือราชประสงค์พรุ่งนี้สี่โมงเย็น
การการย้ายที่เนี่ยฮะมันจะกระทบต่อเป้าหมายในการกดดันรัฐบาลป่ะฮะเพราะว่าการล้อมทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเป็นสถานที่ทำงานของครม.เลยครับ
ตอนนี้ครม.มันสามารถประชุมนอก ทำเนียบได้อยู่แล้วนะครับการที่เรามาถึงเนี่ยมันเป็นการแสดงออกแล้วก็ชนะเชิงสัญลักษณ์ไปแล้ว ที่สามารถเดินมาถึงทำเนียบได้แต่การกดดันที่ทำเนียบ ในความเห็นของผมและของแกนนำทุกคนเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำหนักกดดันมากเท่ากับไปที่ราชประสงค์สยามหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสิตนักศึกษาและนักเรียนเนี่ยไปได้สะดวก
แต่ว่าแต่ว่าพื้นที่นั้นเองเนี่ยถ้ามองในทางกลับกันเนี่ยอาจจะ สร้างผลกระทบต่อธุรกิจต่อแหล่งธุรกิจ
ไม่ไม่สร้างแน่นอนเพราะว่าพวกเราไปคือไปใช้เงิน สารภาพตามตรงว่าถ้าไปห้างเนี่ยก็ไปใช้เงินที่ห้างใช้ชีวิตจับจ่ายปกติแล้วเป็นการชุมนุมที่มีระยะเวลานะครับการเดินทางก็สะดวก พี่น้องประชาชนที่ทราบนะครับล่วงหน้าว่าจะมีการชุมนุมเนี่ยก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับโดยการใช้รถไฟฟ้าหรือรถที่เป็นสาธารณะอย่างอื่นนะครับเรา ยืนยันว่าเราจะใช้สันติวิธีอย่างถึงที่สุด
อยากทราบกำหนดการพรุ่งนี้ฮะ
พลังพลังพลังอ่ะ
อยากทราบกำหนดการพรุ่งนี้การ
อ่ะ
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้านะครับ
ยุติยังไงและเคลื่อนยังไง และจะปักหลักแค่ไหน
อ พอฟ้าสางเราจะส่งชาวบ้านนะครับกลับบ้านแล้วก็ที่มาค้างคืนกับเราเนี่ยก็จะไปปักหลักรอที่ราชประสงค์
ประมาณกี่โมง
ผมเชื่อว่า ฟ้าสางครับ
คือเดินไปพร้อมกันหรือว่ายังไงครับ
ไม่ครับส่งชาวบ้านกลับบ้านแล้วก็ถ้าเรามีรถขนส่งเนี่ยก็จะไปส่งกันที่ราชประสงค์ หลายคนอาจจะไปปักหลักรอที่นั่นตั้งแต่ตอนช่วงช่วงก่อนเที่ยงด้วยซ้ำแต่ว่าการนัดใหญ่ของเราคือสี่โมงเย็นที่ราชประสงค์
แล้วจะแล้วจะปักหลักต่อไปนานแค่ไหนที่ราชประสงค์
การการใช้
ยังไม่มีกำหนดครับยังไม่มีกำหนดเพราะว่า ก็ยังไม่มีกำหนดเช่นกันครับแต่ว่าการค้างคืนมีแน่ๆเพราะว่ามีชาวบ้านที่มาจากต่างจังหวัดมีความจำเป็นจะต้องค้างคืนนะครับส่วนจะค้างที่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
คือตอนนี้มีการอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะเขาก็กล่าวหาโจมตีแล้วก็บุคคลอีกฝ่ายขึ้นมาแล้วเนี่ยการย้ายสถานที่เนี่ยคิดว่าจะช่วยลดการปะทะเผชิญหน้าได้แค่ไหน
แน่นอนแน่นอนผมคิดว่ากลางเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต่างชาติจับตานะครับแล้ว ก็สำคัญที่สุดคือการเดินทางสะดวกนะครับอยู่กลางเมืองการเดินทางสะดวก ซึ่ง วันนี้เรา เกินคาดคือคนมาร่วมการชุมนุมวันนี้เยอะมากนะครับทีนี้แต่ว่าทางชนชั้นนำไทยเนี่ยก็มี คือถ้าพูดกันตรงๆก็มีความอำมหิต ในการที่จะมาสร้างความรุนแรงแล้วก็สลายการชุมนุม และ ถึงที่สุดแล้วเขาก็จะยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็ไม่ได้มีเสถียรภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน รวมทั้งชนชั้นนำไทยเองก็ไม่ได้มีความเสถียรพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ในประเทศไทย
แต่การชุมนุมต่อ
การการการใช้พื้นที่สี่แยกราชประสงค์เนี่ยฮะมันจะเหมือนกับ พลังมันแผ่วลงหรือหรือหรือไม่ใช่อ่าอาจจะเป็นการกดดันรัฐบาลได้ยากขึ้นป่ะครับเพราะว่า
ไม่แผ่วไม่แผ่วฮะ ไม่ยากไม่ยากคือ ถ้าเรามาตรงนี้ผมว่าแรงกดดันน้อยกว่าไปที่ราชประสงค์เยอะ
แต่การชุมนุมนะฮะเด็ดที่ยังจะชุมนุมต่อไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ายังไม่พ้นเงื่อนไขเดิมที่มีผู้ชุมนุมยังอยู่และฝ่ายตรงข้ามเขาก็ปลุกระดมคนที่เห็นต่าง
เราจะย้ายไปเรื่อยๆนะครับย้ายไปเรื่อยๆมึงตามมากูก็ย้ายนะครับเป็นการชุมนุมที่ใช้ยุทธวิธีแบบดาวกระจายไม่อยู่กับที่นะครับเรา ไม่อยากเห็นการเข่นฆ่าเพื่อนร่วมชาตินะครับทั้งจะโดยตั้งใจจะโดยคำสั่งอีกแล้วผมคิดว่าเราสูญเสียมามากพอแล้วและข้อเรียกร้องของเราผมคิดว่ามันมีน้ำหนักที่คนทั้งสังคมเนี่ย เห็นด้วยอย่างวันนี้เนี่ยพี่น้องนักข่าวน่าจะเห็นแล้วว่ามีคนมาร่วมชุมนุมกับเราเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าสลายการชุมนุมผมคิดว่าพรุ่งนี้คนจะมาชุมนุมกลางเมืองเยอะกว่าวันนี้แน่นอน
อย่างทางกลุ่มโดยเฉพาะทางกำนันสุเทพฮะก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก อะไรว่า
ผมผมไม่ให้ค่าคนเหล่านั้นนะไม่ให้ค่าไม่ไม่มีมวลชนไม่แล้วก็ไม่มีประเด็นเรื่องที่จะไปอะไร
แล้วที่บอกว่าจะเป็นแกนนำรุ่นที่สองที่ราชประสงค์ยังไงคะขยายความ
อย่างนี้
ก็รุ่นที่หนึ่งเราเนี่ยนะครับรุ่นที่หนึ่งเราเนี่ยถ้าพรุ่งนี้เช้าถ้าจับผมไม่ทันผมก็ไปอ่ะ
ก็คือยืนยันอย่างน้อยสามวันเหมือนเดิมป่ะครับ
อ่าเรื่อยๆครับจนกว่าจะออก
แล้วจะมีวิธีการที่ไปให้แกนนำอยู่อ่าตรงที่คล้ายๆกับกปปสนะครับคือประจำจุดแต่ละจุดตรง พื้นที่เศรษฐกิจ
no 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 แกนนำก็เข้าพื้นที่นะครับไปปราศัยปกติครับไม่ได้มี
แบ่งเวทีไม่ได้มีไม่ไม่ไม่ได้มีแบ่งเวทีในอนาคตไม่ได้มี
เว เวทีนี่มีแน่นอนแล้วก็ใหญ่ๆเบิ่มๆมีแหละครับ
ไม่มีการแยกเวทีหลายจุดใช่ไหมฮะ
ต้องดูพรุ่งนี้อันนี้เป็นยุทธวิธีแล้วครับ
นี่ก็แสดงว่ารูปแบบเราเนี่ยจะแปรผันตามสถานการณ์คือประเมินกัน
ถูกต้องถูกต้องการชุมนุมของคนรุ่นใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันแปรผันไปตามสถานการณ์
บนนาทีต่อนาทีไปเรื่อย
วันนี้เรามาทำเนียบเนี่ยคือเรามาได้แล้วนะครับจะมาอีกก็มาได้ แต่สิ่งที่รัฐกลัวที่สุดผมคิดว่าเป็นเรื่องการชุมนุมแบบ แบบคนรุ่นใหม่เขากลัวการชุมนุมแบบฮ่องกงโมเดลผมคิดว่าตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นสถานที่ชุมนุมที่สะดวกที่สุดและมีพลังกดดันมากที่สุดตอนนี้
ที่ที่บอกว่าถ้าไม่ปล่อยเพื่อนๆแกนนำเนี่ยได้เห็นดีกันวันพรุ่งนี้คือจะอะไรฮะ
มีเซอร์ไพรส์ต้องรอดูพรุ่งนี้ครับคือไอ้คนที่มันพร้อมจะโดนจับก็อยู่ที่นี่ คนที่จะไปนำพรุ่งนี้เขาเตรียมแน่นอน
เซอร์ไพรส์ที่ไหนครับที่นี่หรือที่ไหน
ราชประสงค์ราชประสงค์
ตอนสี่โมงเย็น
ใช่ครับ
แล้วระหว่างเวลาตอน สลายที่นี่ครับกับสิบหกโมงเอ้ยสี่โมงเย็นเนี่ยกลัวไหมว่าจะมีการจับกุมแกนนำหรือบางคนที่โดนหมายจับอะไรเงี้ยครับเพิ่มเติม
จับก็ก็ต้องจับนะครับเพราะว่าการไปตามกฎหมายแต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นคือชีวิตของมวลชนเราต้องรักษาไว้มากกว่าชีวิตของแกนนำมากกว่าเสรีภาพของแกนนำครับทั้งนี้เนี่ยอยาก วิงวอนพี่น้องสื่อนะครับ รัฐบาลจะใช้ความรุนแรงกับเราได้ไม่เต็มที่ถ้าพี่น้องสื่อยังจับตายังคอยถ่ายทอดยังคอยบันทึกภาพอยู่ ก็ฝากไว้ว่าอย่าเพิ่งทิ้งมวลชนไปก็ช่วยทำช่วยกันทำหน้าที่จนถึงวินาทีสุดท้าย
แล้วตอนนี้เราได้สร้างแกนนำรุ่นที่สองไว้หรือยังครับ
ไม่ได้สร้างครับมันมีอยู่แล้วครับแกนนำรุ่นสองมีอยู่แล้ว
ก็คือถ้าสมมติแกนนำชุดนี้โดนจับไปก็ยืนยันว่าจะมีอีกชุดหนึ่งขึ้นมาอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
ผมว่าแถวสามแถวสี่มีด้วยซ้ำไม่ใช่แถวสองเลย คือแกนนำตอนนี้ถ้าทุกคนตามข่าวเนี่ย จับไมค์ขึ้นเวทีเนี่ยน้องๆมัธยมเนี่ยไม่ได้แพ้ใครครับตามต่างจังหวัดก็เข้ามาแล้ว
ก็คือ
อีกเรื่องที่ผมอยากอยากพูดถึงก็คือเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องการไปขัดขวางขบวนเสด็จครับ
ครับ
อันนี้ผมผมพูดได้อย่างเต็มปากว่ามันเป็นการวางยา นะครับคือขบวนเสด็จเนี่ย ผมคิดว่าตำรวจวางยาคือพาขบวนเสด็จเข้ามาแหวกพื้นที่ชุมนุมทั้งที่ไม่มีกำหนดการมาก่อนไม่มีการแจ้งเตือนมาก่อนนะครับเราพยายามหลบเลี่ยงการการปะทะนะครับแม้ว่าเราจะประกาศชุมนุมที่ราชดำเนินจะรับขบวนเสด็จโดยการเสนอข้อเรียกร้องโดยการชูสามนิ้วเนี่ย เราก็ประเมินอยู่แล้วว่ามันจะมีการยั่วยุนะครับเราก็หลบทางให้นะครับหลบมาจนถึงทำเนียบเนี่ยก็กระทั่งมีตำรวจไป ไปวางยาท่านนะพูดง่ายๆคือดึงท่านเข้ามาเกี่ยวกับการการเมืองนะครับก็ดึงท่านเข้ามาในม็อบชุมนุมอ่ะ ซึ่งเราซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำให้มันกระจ่าง พี่น้องที่เป็นสื่อมวลชนที่บันทึกภาพได้ก็จะเห็นได้ชัดว่า ตำรวจจงใจจะพาขบวนเสด็จเข้ามาฝ่าม็อบ
มีบางฝ่ายพยายามเอาเรื่องนี้ไปเป็นเงื่อนไขทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะยังไง
พวกเราต้องช่วยกันนะครับพี่น้องสื่อมวลชนต้องช่วยกันนำเสนอเรื่องนี้ให้มันให้มันตรงไปตรงมา ไอ้คนที่มันปั่นมันปั่นแน่มันอยากเห็นการการนองเลือดมันอยากเห็นคนที่เห็นต่างเนี่ยถูกถูกกำจัดแน่ๆต้องช่วยกัน
คน คนที่เห็นต่างกับเราเนี่ยอาจจะนำเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นทางการเมือง
แน่นอนแน่นอนคือคือฝั่งตรงข้ามกับนิสิตนักศึกษาเนี่ยเป็นพวกกระหายเลือดอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เสนอหน้าออกมาทางสื่อมวลชนกันเยอะแยะคือผมอยากอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้ช่วยเรื่องนี้เพราะว่าเรามีคลิปนะครับมีภาพเหตุการณ์ที่มันชัดเจนแล้วว่าตำรวจจงใจพาขบวนเสด็จเข้าไปในม็อบ
จุดที่มันเกิดขึ้นนะครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเพลี่ยงพล้ำไปมากไหมครับตรงเนี้ย
ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำผมคิดว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นยุทธวิธีของฝ่ายรัฐด้วยที่จะสร้างภาพให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีความ ใช้ความรุนแรงใช้ความไม่ไม่สงบคือมันเป็นการสร้างภาพให้มันเกิดมาอย่างนั้นอย่างวันนี้ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยถ้าตำรวจปล่อยให้เราเดินมามันก็มีภาพการปะทะการดึงดันกันอะไรกันเลยไปขวางทำไมเอารถไปขวางผมไม่เข้าใจเอารถไปขวางทำไมเอาตำรวจไปยืนขวางทั้งที่รู้ว่าเราเนี่ยก็ต้องฝ่ามาอยู่แล้วมันเป็นการสร้างภาพซึ่งอย่างเงี้ยรัฐไทยถนัดจะใช้เรื่องนี้และ สื่อบางสื่อก็ มุ่งหวังร้ายกับผู้ชุมนุมก็จะเอาไปขยายเรื่องนี้ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะสื่อเนชั่นที่ผมพูดได้เลยว่าเอาไปขยายแน่นอน
มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมครับสำหรับมวลชนที่จะมาในวันพรุ่งนี้ให้เตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมคิดว่าการต่อสู้เรามันไม่จบวันเดียวนะครับ อยากให้ ทุกคน ออกมาต่อสู้ด้วยความเป็นเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็เห็นใจเข้าใจสถาบันกษัตริย์ด้วยว่าทำไม ยังไม่มีท่าทีที่ตอบรับหรือว่าปฏิเสธเรา คือต้องเข้าใจเขาด้วยว่า เสียงบางทีมันไปไม่ถึงนะครับ อย่างข้อเรียกร้องของเราเนี่ยส่งไปทางตำรวจตำรวจมันก็ไม่ได้ยื่นเข้าไปหรอก ครับ สิ่งที่อยากวิงวอนที่สุดคืออยากให้สังคมมันมีสตินะครับ ไม่ว่าจะโกรธจะเกลียดกันขนาดไหนต้องใช้สติแล้วก็ใช้ความละมุนละม่อมให้มันถึงที่สุดครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ มอบไปให้